เทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดออเดอร์ก่อนนะ ได้ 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 ได้เป้าแล้ว โอเค ทีนี้ มาดูว่าผมใช้หลักการเทรดอย่างตรงนี้ยังไงนะครับ <coughs> จริงๆอ่ะมันไป มันจะไป ที พี ก็ได้นะครับ แต่ว่า อ่า เวลาที่ออกหลอตแบบนี้ครับ แล้วก็ แล้วก็พอ พอจำนวนเงินเรามันถึงจุด จุดที่เราโอเคแล้ว เรา เราจบงานแล้ว เราก็เลิก เราก็เลิกเทรดเลยก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับผมนี่ผมคิดว่าไม่มี ไม่มีกฎตายตัวนะ ผม เวลาผมออก ออกออเดอร์เนี่ย เวลาผม ผมจบงานเนี่ย บางทีผมจบด้วย ด้วยจำนวนเงินนะครับ สมมุติว่าผมบังเอิญผมไป ไปออกเยอะหน่อย แล้วมันวิ่งวิ่งวิ่งไปแบบ จากเมื่อกี้มันก็ไปอยู่ประมาณแปดเหรียญทองเนาะ <coughs> แปดเหรียญเนี่ยมันก็สำหรับผมมันถือว่าเยอะนะ เพราะว่าปกติผมจะ จะจบงานที่หกถึง ถึงแปดอยู่แล้วนะครับ <coughs> แต่นี้ผมจะให้ดู setup นี้นะครับ ผม ผมต้องปิดไปก่อนเพราะว่ามันเผื่อ accident นะครับ ผม ผมไม่รู้ว่ามันจะไปไหน โอเค มาดู มาดู อ่า setup นี้นะครับ เมื่อวานนะครับ ผมมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ อ่า ทฤษฎีดาวนะครับ ทฤษฎีดาว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยเทรดด้วยทฤษฎีดาวให้ดูนะครับ ทฤษฎีดาว ทฤษฎี ทฤษฎีดาวก็กล่าวว่า ถ้าความแข็งแรงนะครับ แนวโน้มของ ของเทรนเนี่ย แนวโน้มของการขึ้นหรือการลงเนี่ย เอาการขึ้นแล้วกัน อันนี้มันเป็นการขึ้น แนวโน้มของการขึ้นเนี่ย มันจะโชว์ให้เราเห็นว่ามันแข็งแรงก็ต่อเมื่อมีการอะไรครับ ยก low เห็นไหมครับ ยก low แล้วก็ยก high เห็นไหมครับ อันนี้ high นะครับ อันนี้ high อันนี้ higher high เนาะ อันนี้ low ครับผม อันนี้ higher low low high หรือ high low ผมไม่แน่ใจนะ แต่ช่างมัน ก็คือรู้ก็รู้แค่ว่านี่คือ low นะครับ low ที่ยกขึ้นนะครับ เนี่ย low ที่ยกขึ้นนะครับ อันนี้ high นะครับ แล้วก็อันนี้ high นะ เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าตามทฤษฎีแล้วก็คือมันเข้า gap ของ ของอ่าทฤษฎีดาวแล้วก็คือมีการยก high และยก low ไปเรื่อยๆ มีการยก high และยก low ไปเรื่อยๆ หน้าที่ของเราทำอะไรครับ เราก็เข้าเทรดในในทิศทางของการ buy นะครับผม ในทิศทางของการ buy เพราะว่ายก high ยก low นะครับ มันยกก็แปลว่ามันขึ้น พอมันขึ้นเราก็ต้อง buy นะครับ ทิศทางมันจะเป็นฝั่ง buy นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง buy แล้ว buy ที่ไหนนะครับ การ buy การออกออเดอร์นะครับ ทุกๆ ครั้งนะครับ การออกออเดอร์ไม่ว่าจะเป็น buy หรือ sell นะครับ เราต้องหาจุดที่ได้เปรียบที่สุด จุด buy จุดได้เปรียบคืออะไรครับ buy เนี่ย ปกตินะครับ เราต้อง buy ที่ low นะครับผม buy ที่จุดต่ำสุดหรือ low นะครับ ถ้าเราหาเจอนะครับ ส่วน sell นะครับ เราต้อง sell ที่จุดสูงสุดนะครับ หรือ high นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเข้าออเดอร์มันเข้าจุดนี้นะครับ ก็คือ buy นะครับ ในจุดนี้นะครับ low low ไหนอ่าผมสอนไปแล้วเมื่อวานอ่าผมได้แบ่งปันไปแล้วเมื่อวานก็คือว่า พอเราเห็นมันยกนะครับพอเราเห็นมันยกทั้งยกทั้ง low ทั้ง high ทั้ง low ทั้ง high เราจะได้เส้นเทรนนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นเทรนเนี้ยเนี่ยเส้นเทรนเส้นเนี้ยเนี่ยเส้นเทรนเส้นเนี้ยของผมนะครับเป็นเส้นเทรนฝั่งฝั่ง low นะครับ ส่วนเส้นเทรนนี้ผมเอาไว้กำกับฝั่ง high นะครับ ฝั่ง high ก็คืออะไร ฝั่ง low เอาไว้ทำอะไรก็ไว้เข้าออเดอร์เนี่ยเข้าออเดอร์อย่างนี้ เข้าออเดอร์อย่างนี้เนี่ยครับช่วงจุด low อย่างเงี้ยครับ <coughs> low อย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วสุดท้ายผมก็มาเข้า low ตรงนี้นะครับ แล้วออเดอร์เอ่อแล้วแล้ว ที พี อ่ะ ที พี ก็คือ high นะครับ เมื่อเราเข้าเข้าออเดอร์ที่ low ที พี ของเราก็แค่ high เท่านั้นเห็นไหมครับเนี่ยเราเข้า low นี้นะครับ แค่ high เท่านั้นก็คือเส้นนี้เส้น high เนี่ยเราก็หา ที พี อาจจะเป็นตรงนี้ตรงนี้ หรือแต่ตรงนี้มันไม่ไปใช่ไหมมันไปถึงตรงนี้ มันก็เราก็จบตรงนี้พอมันชน high เราก็เลิกนะครับ เราหยุดนะครับ take profit ไปนะครับ อย่าไปอย่าไปถือต่อ แต่ถ้าถือต่อเป็นไงครับ ก็ไหลลงมานะครับ ก็ได้กำไรนิดนึง แต่ก็ไหลขึ้นไปอยู่ดี แต่ก็เราก็รอนานไงเราก็เล่นเป็นรอบจบรอบง่ายๆ สั้น ๆ นะครับ นี่คือหลักการง่ายๆนะครับ ก็คือ buy ที่ L buy ที่ low นะครับ ที พี ที่ที่ high นะครับ แค่นั้นนะครับ จบรอบง่ายๆ ในในหนึ่งสวิง อันนี้เป็นสวิงแบบย่อยมากนะ เพราะว่ามัน สิบห้า นาทีนะครับ เล็กมากนะครับ เนี่ยอย่างผม อย่างผมปิดออเดอร์ไปเมื่อกี้ก็ แปด เหรียญทองนะ แปด เหรียญทองครับเร็วมากนะครับ แต่ปกติเนี่ย ถ้ารอนะครับเนี่ยก็เนี่ยมีโอกาสไปถึงเนี่ยที่ผมวางไว้ก็คือประมาณ แปดสิบ เจ็ดหกแปดศูนย์ แต่ถามว่าทำไมถึงออกตรงนี้ อืม ถามว่าทำไมถึงออกตรงนี้ ทุกคนจะต้องตั้งคำถามอ้าวพี่ทำไมถึงออกยังยังยังไม่ถึง high เลยเพราะว่าผมผมมีนี่ครับ เนี่ยนะครับ supply นะครับ supply หรือแนวต้าน แนวต้านเดิมของเขานะครับ ดูหนึ่งชั่วโมงพอมีนะครับ แนวต้านเดิมของเขานะครับ เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ประสบการณ์ในการเทรดนะครับ เราจะรู้เราจะหูตาไวนะครับ แล้วเราก็จะไม่ค่อยจะดอดาวอ่ะถ้าถ้าเกิดว่าเราถูกทางเนี่ย เราก็จะแบบ take profit เลยจบจบไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ก็คลิปคลิปนี้ก็เลยมามาแบ่งปันให้เห็นว่าผมใช้วิธีการหลักการก็คือมองมองหาการความแข็งแรงของราคานะครับ ความแข็งแรงของของโครงสร้างนะครับ แล้วก็เข้าเข้า buy ในจุดที่ที่เราได้เปรียบนะครับ ก็คือใช้ทฤษฎีดาวนะครับมาช่วยนะครับ ก็คือ คลิปเมื่อวานนี่แหละครับที่ผมอธิบายเรื่องคลิปเรื่องทฤษฎีดาว เป็น เล็กน้อยนะครับแต่ว่าเนี่ย <coughs> เราตอนนี้คนฟังอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยพี่มองเห็นได้ไงวะก็คือมันก็ต้องฝึกนะครับต้องฝึกมองต้องอยู่กับกราฟบ่อยๆนะครับเราจะเห็นนะ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับเป็นการ มา มาเขาเรียกว่าอะไรมาเสริมมาเสริมให้เห็นว่าเออผมเทรดจากจากทฤษฎีดาวนะผมเทรดจากวิธีการมองมอง Dow Theory นะครับแล้วก็หาจุด ที่เหมาะสมแล้วก็จุด stop loss อ่ะมาดูจุด stop loss นิดนึง จุด stop loss เหตุผล อ่ะ ทุกครั้งนะครับที่เราที่เราเข้าออเดอร์นะครับเราต้องเข้าด้วยเหตุผลนะครับ stop loss ก็ต้องมีเหตุผลนะครับแล้วก็ ที พี ก็ต้องมีเหตุผลนะครับอ่าอย่าง stop loss ตรงนี้ผมอธิบายเป็นส่วนๆเลย stop loss ตรงนี้ถามว่าทำไมถึง stop loss ตรงนี้ ด้วยความที่ตรงเนี้ยผมเข้าที่เส้นเส้นเทรนนะ แล้วผมเห็นปลายไส้มันออกมานิดนึงประมาณนี้ผมเลยวาง stop loss ลงใต้ปลายไส้มันนิดนึงนะครับ ซึ่งก็น้อยมากนะครับ แล้วก็ไม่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 มีไม่มีการลงมาหาอีกเลยก็คือขึ้นไปอย่างเดียว นี่คือ นี่คือการวาง stop loss ของผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าให้ดีนะครับ สมมุติเราเข้าตรงนี้นะครับแล้วเราจะ ที พี ข้างบนนี้นะครับ ที พี ข้างบนนี้เราสามารถวาง stop loss ไว้ที่ low เก่าก็ได้นะครับเพราะว่า low เก่า เมื่อเราเทียบ อาร์ อาร์ เนี่ยจากจากจุดนี้กับจุดนี้ ยังไง อาร์ อาร์ ก็ยังเยอะอยู่นะครับก็ยังคุ้มอยู่นะ เอ่อเราก็หา low low ที่ผ่านมาเนี่ย low low เก่าของเขาเนี่ยเป็น เป็น step เป็น เอส แอล นะครับ ประมาณนี้ครับหลักการง่ายๆเลย ไม่มีไม่มีการซับซ้อนอะไรทั้งสิ้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้การมอง การมองโครงสร้างแบบ แบบ Dow Theory นะครับจะช่วยให้ทุกท่านได้ได้มีประโยชน์ได้มองเห็นวิธีการแบบ แบบง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประยุกต์ในการเทรดได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญนะครับก็ ขอฝากไว้เลยนะครับเทรดด้วยเงิน demo เท่านั้นนะครับแล้วก็ พยายามนะครับพยายามมีวินัยนะครับ ผมก็คง มันหมดคำเบ้าอ่ะมันหมดคำพูดเริ่มเริ่มพูดมั่วแล้วตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับก็คือทฤษฎีดาวนะครับเข้าออเดอร์นะครับเข้าตรงจุดไหนก็จุดที่ได้เปรียบจุดที่ได้เปรียบก็คือ อ่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะ ถ้าถ้าจะ buy ก็ไปไปไป buy ที่ low ถ้าจะ sell ก็ไป sell ที่ high นะครับ sell ที่ high นี่หมายความว่าถ้ามันถ้ามันเกิดกรณีที่มันลงอย่างเงี้ยอ่า เวลาเราจะ sell นะครับจุดได้เปรียบก็คือ sell ที่ high นะครับอย่างผมเนี่ยผมก็รอ buy ที่ ที่ low เพราะว่าอันนี้มันเป็นขาขึ้นนะครับแค่นั้นเองนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ